แรกๆไม่มีเงินค่าจ้างยกมือไหว้ขอเขา พี่ผมขอขับหน่อยผมขอลองหน่อย
ก่อนครับมาดูครับเป็น
มันโมโหมันโมโห
ไปแล้วครับ
หงุดหงิดจุกจิกอะไรระเบิดไม่รู้ไปแล้ว
ครับ
ไปแล้ว
ไปยาว
แปดแปดเก้า
สองคันนี้สำหรับต้องเรียกว่าตัวท็อปเลยของรุ่นนี้
ตัวเต็งเลยไหมพี่จอนตัว
ตัวเต็ง
ประตูแบน
เต็งเลยนะ
แบนๆอากาศ
เออ
ๆ
พลศาสตร์
เฟรมนี่โดยอาจารย์แดงแดมาสเตอร์
ครับ ใช่ครับ
เป็น ต้องบอกเป็นบุคคลในตำนาน
ปรมาจารย์ด้านของการทำเฟรม
โอ้โหหูดับตับไหมเลยพอคุณเลย
มาดูครับคู่นี้
โอ้ออกออกที่หลังแต่ดังกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับเป็นยังไงโอ้ยมาครับมาครับมาแล้ว เก้าสามแปดโอ้แปดห้าเจ็ดแปดครับโอ้โห
โอ้โห
เครื่อง เอ็น เอ ครับตอนนี้เมืองไทยทำลายสถิติตัวเองแล้ว
โอ้ย เอ็น เอ คุณ
ถูกใจวัยรุ่นครับ
เฮ้ย
พอจัดให้ครับ แปดจุดห้า ครับทุบสถิติทุกวันครับพรุ่งนี้รอชม
โอ้โหบ้า